วันวาเลนไทน์เนาะเราก็ต้องแบบว่ามอบข่าวแบบหวานๆให้นะฮะกับคู่สามีภรรยาป้ายแดงครับ
อืม
คุณเชนธนานะฮะแล้วก็คุณเจมส์กานิการนะครับที่เขาเข้าครัวครับทำเมนูหวานๆเสิร์ฟให้กันและกัน
ค่ะ เออแล้วคนโสดอย่างเราทำอะไร ไม่ดูค่ะไม่ดูค่ะ
ไม่ดู <laughs> ทำใจครับผม
อืม
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ผมเชนธนาครับผม
เจมส์กนิกาค่ะ
ครับช่วงวันวาเลนไทน์แบบนี้นะครับ ผมก็ไปไหนไม่ได้นะฮะนอกจากจะอยู่ใกล้ๆภรรยาป้ายแดง
<laughs>
<laughs> นะเป็นไง
ก็มาเดทกันวันนี้
เดี๋ยวเราสองคนนะครับก็จะพาไปทำเมนูพิเศษนะจริงๆแล้วพาน้องเจมส์นั่นแหละมาทำเมนูพิเศษทั้งอาหารทั้งขนมเลย
โอ
เอาไหม้
เธอทำเป็นด้วยเหรอ
เอ้ยแน่นอนอยู่แล้ว
ไม่เคยรู้มาก่อน
ยืนดูยืนดูเป็น
เอ้ย <laughs> โอเค
<laughs> อ่ะเดี๋ยวไม่รู้ว่าใครจะทำเยอะกว่ากันนะฮะเมนูแรกนะฮะก็จะเป็นเมนูที่น้องเจมส์ชอบสั่งนะครับวันนี้ไม่ต้องสั่งแล้วเพราะว่าทำเองได้
ค่ะ
นะเป็นสลัดคีนัวสตรอเบอรี่กุ้งย่างนะครับก็เป็นดูแลสุขภาพด้วยเหมาะกับผู้หญิงที่ต้องเริ่มดูแลตัวเองเพราะอีกแป๊บหนึ่งจะเริ่มมีอายุแล้ว
ฮะเดี๋ยว อ๋อ เดี๋ยว
<laughs> วิธีการเนี่ยเราก็หยิบวางอ่ะสู้เขา
เดี๋ยว อ้าว เดี๋ยว อ๋อ พาเรามาทำใช่ไหม
อ่าน้องเจมส์กับผมเนี่ยปกติทำอาหารก็จะเป็นสไตล์ง่ายๆเช่นแบบจะเป็น Gen Y นิดนึงอ่ะเอาเฟรนช์ฟรายเข้าเครื่องอบสำเร็จรูปอะไรเงี้ยเนาะวันวาเลนไทน์ต้องเติมความหวานให้กันนะฮะด้วยสตรอเบอรี่อ่ะวางเลยดีกว่าอ่ะชิ้นหนึ่ง
อะไรอย่างเงี้ย อันนี้ อีกชิ้นหนึ่งใส่ให้หมดเลย
สุดท้ายแฟนหล่อ
อ๋อ
เออหล่อเลย
ไม่ได้เข้าข้างตัวเองเลย
<laughs> มาถึงเค้กเค้กเค้กบ้างครับ
เค้กข้างหน้าอยู่เลย
นะ เมนูนี้นะครับชื่อว่าเค้ก love สตรอเบอรี่ชิฟฟ่อน red velvet ปกติเนี่ยผมเป็นคนไม่ชอบกินสตรอเบอรี่แต่น้องเจมส์ชอบมากนะวันนี้เลยเลือกเมนูนี้มาให้น้องเจมส์เลย
ดีมากเลยค่ะ
พร้อมไหม
พร้อมค่ะ
พร้อมนะฮะแต่ว่าอันนี้เพิ่งรู้มีความรู้ใหม่ถุงมือเป็นสีน้ำเงินนะครับเขาบอกว่าถ้าถุงมือสีขาวเนี่ยทำอาหารถ้าถุงมือสีน้ำเงินเนี่ยทำเบเกอรี่
หมายความว่าอะไรคะ อ๋อ เพราะว่าถ้าสีขาวมันจะได้มันจะกลืนกับเค้กเนาะ
ไม่เกี่ยวเขาแค่แบ่งไว้เฉยๆสำหรับความหวานนะฮะโรแมนติกส่วนใหญ่จะเป็นอันนี้ต้องสารภาพว่าเป็นผมเองนะฮะเพราะว่าเมื่อก่อนผมเป็นเด็กโรงเรียนชายล้วนนะครับแล้วก็รู้สึกว่าผู้หญิงเนี่ยเป็นของหายากก็จะคิดตลอดว่าถ้าถ้าเกิดเรามีแฟนเนี่ยเราจะพาไปเที่ยวนู่นเที่ยวนี่โอ้จะทุยทุยโอ้จะทุยทุยโอ้จะทุยทุย
อุ๊ย
ครับ
พี่เชนทำ
วางแผนเซอร์ไพรส์บ่อยใช่ไหม
โอ้ยเขาแบบจะชอบพาไปแบบบางทีไปทานข้าวไปอะไรอย่างเงี้ยก็จะแบบนัดในวันที่เราแบบไม่คิดว่าเขาจะทำให้อะไรอย่างเงี้ยค่ะบางทีก็มีช่อดอกไม้มาให้บ่อยๆดีใจอะเนาะตามภาษาผู้หญิงอ่ะก็จะชอบแบบให้มีเซอร์ไพรส์อะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมคะ
อืม <laughs> อืม
เวลาถามว่าอยากได้อะไรไหมก็จะแบบเออไม่อยากได้อะไรอย่างเงี้ยแต่ถ้ามีเซอร์ไพรส์ก็จะดี
เอ้าเอ้าเอ้า กี้นี่ทำไปหลายเมนูนี่น้ำลายไหลเลยนะ
หิวน้ำแล้ว
หิวน้ำแล้วนะครับ ก็จะเป็นน้ำสตรอเบอรี่สดปั่นนะครับ ใครกินแก้วนี้ขอให้รักเชนหลงเชนรักเชนหลงเชนนะครับ เป็นเด็กดีเชื่อฟังนะฮะ
ดีหนูไม่หิวไม่หิวน้ำแล้วค่ะ ดีใจที่แบบพี่เชนได้มาทำอะไรแบบน่ารักน่ารักแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพราะส่วนใหญ่พี่เชนก็จะเป็นแนวแบบเซอร์ไพรส์วางแผนการแล้วก็ให้คนอื่นจัดการให้ตลอดวัน
แล้วก็ พอมาทำแล้วรู้สึกว่ามันง่ายอ่ะ มันก็มีกิจกรรมที่มัน
อ๋อ เป็น moment
หลุดจากหลุดจากชีวิตประจำวันเราได้แล้วว่าทุกวันนี้มีทั้งแบบทำงานอย่างเดียว
ใช่ใช่
พอได้มาปั่นน้ำสตรอเบอรี่ก็แบบเอ้ยมันง่ายอ่ะ
แล้วมันจะกลายเป็นเก็บไว้ในความทรงจำเลย พอเราอยู่ในที่ทำงานเหมือนเราใช้ชีวิตคู่ไปกับการทำงานอ่ะบางทีมันก็ไม่มี
เออ
moment แบบหวานๆเลยนะคะ เพราะว่า จริงๆก็ต้องช่วยกันคิดเนาะ brainstorm อะไรเงี้ย
เออก็เลยเหมือนได้อยู่ด้วยกันทั้งวันทั้งคืน
พอ พอเวลาที่แบบว่า นอกเหนือจากเวลางานปุ๊บเราก็เอ้ยทานข้าวไหมที่แบบได้ใช้ชีวิตของคู่รักอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ข้อดีของเขาคือเขาอยู่แล้วด้วยสบายใจ เขาจะแบบว่าเป็นเด็กเรียบร้อยแล้วก็ไม่ ไม่กระดกกระดากอะไรมากอ่ะ เราก็เลยอยู่แล้วเหมือนสบายตาสบายใจ เรื่องทะเลาะกันนี่น้อยครั้งมาก คือคือส่วนใหญ่อะผมมันจะเป็นฝ่ายที่แบบว่า นิดเดียวก็ขอโทษไว้ก่อนแล้ว คือไม่ว่าจะถูกจะผิดอะไรขอโทษไว้ก่อน เพราะว่าเรารู้สึกว่าเราไม่อยากมาเสียเวลานั่งทะเลาะอ่ะ ช่วงนี้ยังแปลกๆอยู่เลยแบบเอ้ยเราแต่งงานแล้วเหรอเนี่ยอะไรอย่างเงี้ยจริงๆชีวิตมันก็เหมือนเดิมแหละ
อืม
แต่เพียงแต่ว่าสถานะมันอาจจะแค่เปลี่ยนไปนะครับ แต่ว่าจริงๆแล้วเราก็ยังใช้ชีวิตเหมือนก่อนแต่ง
ใช่
อาจจะมีเรื่องเรื่องชีวิต
ตอนนอนตอนอะไร
ในวันข้างหน้าที่จริงจังมากขึ้นในเรื่องแบบว่าการ
อืม
plan แต่งบ้าน plan มีลูกอะไรเงี้ยที่เพิ่มเข้ามาแค่นั้นเอง
เนี่ยดูไว้ดูไว้เผื่อไปมีฟงมีแฟนต้องปฏิบัติตัวอย่างนั้นดูไว้ดูไว้
ครับ ครับผม ตอนแรกผมดูไว้ก็มุ้งมิ้งเหรอ อ้อ
เอ้ยมุกมิงว่า
ก็ไม่ค่อยเท่าไรนะแต่พอดูปุ๊บ
อ๋อเหรอ
อื้อฮือ ได้เลย <chuckles> อิจฉาเหลือเกินนะครับ
อ่ะน่ารักป่ะอ่า